ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ครับผม สวัสดีครับ ก็พอดีว่าเห็นพ่อเพิ่นนะครับ เป็นไร่ข้างๆ กันนะครับ โอ้ เป็นที่ข้างๆ ครับ ที่ก็ประมาณจักไร่เนาะพ่อ
ที่อยู่นี่ 2 งาน
ที่ 2 งานนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นมาปลูกกล้วยหยังพ่อ
กล้วยส้มเฮานี่ละ กล้วยอ่องเฮานี่ละ
กล้วยน้ำว้าครับผม
น้ำว้านี่
ครับผม
หลายอย่าง
เอิ้นได้หลายอย่างเนาะ อยู่นี่ปลูกมาจักปีแล้วครับเนี่ย
ปีเดียว นี่ปีเดียว
ปีเดียว
นี่ละปีเดียว
บ่ไอ้ตัวพุ่นไหมครับ
ตัวพุ่นละ ตัวได้ปี ได้ขวบปีนี่ ได้กินพอดี
ปีที่แล้วนี่ได้ขายเลยแม่นบ่ครับนี่ ขายไปแล้วชุดหนึ่งแม่นบ่ครับนี่
มันก็กำลังเริ่มถอกเลยละ
แม่นบ่ อ๋อ ครับ
กำลังสิได้กิน เริ่มได้กิน
ครับ ครับ พอได้ราคานี่ก็เป็นเพิ่นขุดมาจากหม่องอื่นครับ
มาจาก
ขุดกล้วย
มาจากหม่องอื่นพุ่นแล้ว
ครับ ขุดหน่อกล้วย ปลูกขยายไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ
ขาย
ทางนี้
หวีดิบมันขาย
ทางนี้เพิ่นขายหน่อเท่าไหร่หน่อพ่อ กล้วยทางนี้
อันนี้บ้านเฮามันก็จังได๋ล่ะ มันบ่เคยขาย มีแต่
แม่นบ่
ขอนำพี่นำน้องไป
ส่วนมากก็เอานำพี่นำน้องมาปลูกเนาะ
เออ ส่วนมากกันไปซื้อเขา จักเขาสิเอาจังได๋
กล้วยหอมทองผมไปถามเพิ่นหน่อละ 20 บาทมั้ง
มันสิแม่นอยู่ดอก แม่นอยู่
ครับ แต่อันนี้ก็เอานำพี่นำน้องเนาะ ก็ดีอยู่ครับ ดีอยู่
เพราะว่าบ้านเฮามันหากินได้อยู่
ครับ พอได้ พอได้ กล้วยตัวนี้ก็จะมีคนมารับเอาที่เอาไปเฮ็ดกล้วยฉาบเนาะครับเนาะ
คนมารับกล้วยฉาบ
ครับ
กล้วยฉาบ
บ่พอขายครับ เพิ่นเลยปลูกเพิ่มครับพี่น้องครับ
เพิ่มมา เพิ่มไปเรื่อยๆ แล้ว
ครับ มีที่น้อยนิด 2 งานก็
เฮ็ดได้
เฮ็ดได้ครับผม เฮ็ด
ที่ว่างๆ
เป็นประโยชน์ ผมว่าตัวนี้นี่สามารถเอาตัวอื่นมาปลูกอีกก็ได้เด้อครับเนี่ย ผมว่า
ได้
นี่เด้อครับ ร่องเห็นบ่
ร่องซัก
ร่องนี่ครับ ที่เป็นร่องนี่สามารถปลูกอย่างอื่นได้พร้อมนะครับ
ได้
แต่ว่าพอเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ
เพราะว่าซักร่องไว้พอให้น้ำค้างแน่นะ
แม่นครับ แม่น หม่องสูงๆ นั่นก็เฮ็ดร่องปลูกของได้อีกเด้อน่ะ
ได้อีกกันเนาะ ดูของมันน่ะ
ถ้ามันนี่ปลูกข่าเนาะ
ได้ข่าได้ ได้อีก
ครับ ข่ากระชายนี่ใส่ไปครับ โอ้ ผมว่าได้นะครับเนี่ย
โอ้ คิดดีอยู่
แม่น แม่นครับ
ข่านี่ได้ขายแท้
ครับ ได้ขาย ได้ขาย
ตะไคร้ตะไคร้มัน
ครับ ได้ขายอยู่ครับ
ขายแถวบ้านเฮา กล้วยนี่ขายบ่ทันดอกกล้วย
แม่นครับ มีเท่าใดก็เฮ็ดได้ขายเบิดครับ เพิ่นมีคนมารับเอาครับพี่น้องครับ เพิ่นก็จะมารับเอาเป็นกล้วยฉาบ เอาไปเฮ็ดกล้วยฉาบครับ
กล้วยทอดกล้วยอะไร
เรื่องกล้วยๆ ครับมื้อนี้ครับ ก็ส่วนมากก็ 1 ปีครับ 1 ปีก็เริ่มได้ผลแน่แล้วครับ ก็ขายไปชุดหนึ่งแล้วครับ นี่ก็เริ่มเกิดขึ้นมาอีก ทยอยเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ ที่หน่อยๆ นี่ หม่องว่างๆ นี่ก็ลงได้อีกครับพี่น้องครับ ลงอย่างอื่นได้ ก็ที่งาน 2 งานนะครับ ถ้าบ่มีบ้านอยู่ก็เฮ็ดเป็นแบบนี้ก็ดีครับพี่น้องครับ ตรงกลางนี่ก็สามารถปลูกอย่างอื่นได้อีกครับเนี่ย ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้อง ปลูกกล้วย เดี๋ยวเบิ่งวิธีของพ่อเราเฮ็ดก่อน เรามีสูตรบ่เนาะ
สูตรบ่มีดอก
สูตรบ่มีครับ ปลูกไปเลยพะนะ จังได๋ก็
ปลูกธรรมดาเฮานี่นะ
จังได๋ก็ติดครับผม เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
จังได๋มันก็ติดนะ
ครับ
เพราะว่ากล้วยมันปลูกง่าย
กล้วยปลูกง่ายครับ
ปลูกง่าย
ผู้เพิ่นมารับนี่ เพิ่นเอาเป็นหวีเท่าไหร่ครับเนาะ ราคา
หวีใหญ่เฮาก็ 20
หวีใหญ่ 20 อู้ ราคาดีตัวนี้ อันนี้กล้วยดิบแม่นบ่ครับเนี่ย
กล้วยดิบ กล้วยกำลังพอ
พอเฮ็ดฉาบได้
พอเฮ็ดฉาบได้
ครับ
บ่อ่อนเกินนะ
โอ้ ราคาดีเลยครับ
นี่ 14 15 ญาติกันไปแล้ว
ครับ เฮ็ดนำบ่ทันเลยล่ะครับ
หวีน้อยๆ ที่หวีละ 10 บาท
พอหวีน้อยๆ แบบซ้ำๆ
เขาสิซื้อเป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นเคียไปจังซี่นะ
แม่นบ่
เป็นเคีย เขาสินับออก เคียนี่เคียใหญ่แม่นบ่
ครับ
เคียนี่เคียใหญ่ เขาสิเคียนี่หวีละ 20 ไป
อ๋อ ใช่ครับ แม่นๆ ถ้าสมมุติว่าเคียคือตัวนี้ เขาก็สินับหน่วยเนาะ แม่นบ่
นับหวี
นับหวี ถ้าหวีน้อยเพิ่นก็จะให้ราคา 10
ราคา 10
อันนี้ครับ คือหวีน้อยแบบนี้เพิ่นก็จะให้ 10 บาท แต่ว่าก็จะใหญ่อีกจักหน่อยอยู่ดอกนี่
มันบ่ทันใหญ่คือเด่น
อันนี้พ่อตัดปีแม่นบ่ครับ ให้หวีมันหน่อยๆ แม่นบ่
ตัดปีนี่ให้มันแก่
ครับ แม่น บ่
ให้มันตรง ให้มันตรง
ครับ แม่น เพราะว่าถ้าเอาไว้ยาวเดี๋ยวมันจะมีลูกต่อมาอีก
ลูกบ่มี แต่ว่าลูกมันสิบ่เต็ม
แม่นแม่นแม่น ต้องตัดออกจังดี ให้มันเหลือหวีหน่อยๆ พอดีพอดี
เพราะว่าเขาตัดออกแล้วมันสิหน่วยตุ้ม
แม่น หน่วยมันจะใหญ่ครับ
บ่เป็นไปอีกดอก มันก็มีเท่านั้นแหละ แต่ว่ามันเสียหน่วยมันตรง
ครับ
ความหมายอะ เขาตัดออก
ตัดออกปุ๊บนี่ก็หน่วยใหญ่ครับ หน่วยสมบูรณ์
ตัดออกก็ได้ขายได้ปีน่ะ
แม่น ปีก็ขายได้อีกครับ
ได้ขายอีก ตองขายได้อีก
ครับผม ใบตอง
เออ พวกนั้นเขาก็มารับเอา เขาก็มาตัดเอา เขาเรียกตัดเอา พวกเขามารับเอา
ถ้าเอาไปเฮ็ดกล้วยฉาบก็โอเคอยู่ผมว่ากล้วย
เอ้ เพราะว่าขายที่ใดเขาไปโทรให้พร้อมเขามาฮอด
แม่น
เขามาซื้อเป็นรถปิกอัพจังซี่นะ เขามากับเมีย
บ้านเฮาก็มีรถน้ำรถหยังมาส่ง
มี
บ้านนอกเฮาซุมื้อนี้ก็กินน้ำที่เป็นถังครับพี่น้องครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปครับ อันใดก็เป็นเงินเบิดละพ่อเอ้ย
เปลี่ยนไปเบิดละ
ครับ อันนี้พ่อบ่ได้ตัดออกบ่ครับนี่
ตัดไหน
หรือว่าเอาไว้ก่อน จะเอาไว้เป็นขยายไปเรื่อยๆ แม่นบ่
เอานี่กันนี่นะ เฮาเดี๋ยวปีหน้าเฮาก็กินซุมนี้
แม่นบ่
เออ ปีหน้ามันก็ใหญ่ดิ
แม่นอยู่ครับ แต่ว่ามัน
เฮาจะได้ผลมัน
มันหลายต้นบ่หรือจั่งใด
บ่ทันถึงว่าหลายซ้ำนี่
ครับ ก็คือเอาไว้ซะก่อน เพื่อจะขุดไปขยายไปอีกเนาะ
เออ ทำให้แก่ตัวไปก่อน
ครับ
หัวก็ได้ปีเดียว
ครับผม
เฮาบ่ทันเฮ็ดให้มันนั่นดอก มันหัวก็ได้ปีเดียว
ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ ที่หน่อยๆ ก็เฮ็ดได้ครับ
ได้เป็นสองร้อยต้นไปเลยอยู่นี่
อ้าว ได้แล้วครับนี่
ที่ 2 งาน
เป็น 2 งานนี่ปลูกกล้วยเป็น 100 ต้นครับพี่น้อง ส่วนมากก็จะประมาณ 5-6 หวีเนาะพ่อเนาะ ครับนี่ครับ ประมาณส่ำนี้ก็ได้ขายแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ เกิดหลายต้นนี้ครับ ที่แรกเหลียวมาบ่ค่อยมีครับ แต่ว่าเข้ามานี่ก็นี่ครับ มีอยู่เรื่อยๆ ครับ มีหลายก็แฮงเกิดหลายครับ ถ้าปลูกหลายก็จะได้ขายเรื่อยๆ แหละครับพี่น้องครับ พอมีรายได้ครับ กล้วย มื้อนี้ก็พาชมสวนกล้วยข้างบ้านครับ ก็เหมือนคลิปนี้ก็เอาจ้อๆ ครับ <coughs> นี่ก็เพิ่นจะมาปลูกแซมครับ นี่ครับ ปลูกแซม <coughs> พ่อไปเอามาอีกติครับบัดนี้
มาเสริมอีก
เสริมอีก เสริมมื้อนี้เลยบ่
บ่ มื้อ
อ๋อ มื้อใหม่ มื้อนี้ค่ำแล้ว ครับ มื้อนี้ก็แวะมาเล่นนำพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ บ้านติดๆ กันล่ะครับ นี่ครับ
ติดกัน
ครับ มีใบชะอม ถ้าพ่อนั่นก็ตัดโลดเด้อพ่อเด้อ
เออ บ่ยากดอก
ครับ ผักขา บ้านใกล้กันครับ บ้านเฮาก็ดีอย่างหนึ่งครับ คือเป็นมิตร เป็นแบบพี่แบบน้องนะครับ บ้านเฮาอยู่กันแบบง่ายๆ ครับ อันที่ขอกันได้ก็มี อันที่มีราคาเฮาก็ต้องซื้อตาม มันก็ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ธรรมดา
ครับ บ้านนอกเฮาก็ปกติครับ บ่แม่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเงินเบิดเนาะ บ่แม่น
สนับสนุนกันไปนั่นล่ะ
ครับ แม่น แม่นครับ
ผู้หนึ่งมีอันหนึ่ง ผู้หนึ่งมีอันหนึ่งก็อาศัยกันไป
ที่แรกผมเหลียวมาบ่เห็นหวีกล้วยเลยครับ พอเข้ามา โอ้ มันก็หลายอยู่เด้ดิ
โอ้ย มี 10 กว่าอยู่
ครับ หลายหวีอยู่พุ้นน่ะ แต่แถวนี้ครับพุ้นน่ะ
พุ้นอยู่ทั้งพุ้น
ครับ หลายอยู่ครับ
เขี้ยใหญ่ ต้นใหญ่ เขี้ยใหญ่
แม่น แม่น แม่น
ต้นไหนงามมันก็ธรรมดา
ครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับพี่น้องครับ ก็ถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับว่าที่น้อยๆ นะครับ ประมาณ 2 งานนี่ก็สามารถเฮ็ดได้หลายอย่าง นี่ปลูกได้อันอื่นอีกได้เด้อครับเนี่ย ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ครับ สามารถปลูกเป็น พืช คล้ายๆ ว่าพืชระยะสั้นนะครับ อาจจะเป็นข่า หรือเป็นกระชายอิหยังปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ก็ได้ขายนะครับ หรืออาจจะเป็นพืชตัวอื่นนะครับ ก็เฮ็ดร่องไว้ดีครับพี่น้องครับ ฝนตกมากก็น้ำก็ได้ขังอยู่พอ
น้ำขังอยู่ ได้ซุ่มอยู่
นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮาครับ แต่ก่อนนี่เป็นสาครับหม่องนี้ครับ เพิ่นถมเบิดเท่าใดบ่นี่ 40,000 บ่ครับพ่อ แต่ค่าถมก็ 40,000 แล้วครับ เป็นสาเลิก ครับ สวนกล้วยเพิ่น สวนกล้วยเล็กๆ นะครับ เล็กๆ แต่ว่าก็มีรายได้ครับ สามารถเฮ็ดรายได้ เป็นเงินเก็บเงินหยังไป แม่นบ่พ่อ
เออ
นิดๆ หน่อยๆ ครับ <coughs> เฮาก็บ่ได้เมื่อยหยังหลาย เฮาก็มาดูแลจั่งซี้ล่ะ มื้อหนึ่งว่างๆ เฮาก็เข้ามาตัดหญ้าแหน่หยังแหน่ เล็กๆ น้อยๆ ไป เสียบ่เอาหยังมาลงอีกบ่นี่ เพราะว่าตรงกลางนี่
โอ้ย จังว่าคือว่าสิเป็นข่าไปหยังไปคือ
แม่นอยู่ ผมว่าคืออยู่
เออ
เอาข่ามาลงนี่ได้ขายครับ กระชายอีกเนี่ย
นั่นแล้ว
ให้แม่ค้ากล้วยน่ะหาลูกค้าส่งเลย ส่งเพิ่นโลด
อยู่ คิดว่าแล้วก็ โอ้ ข่าก็สิดีตัว
ดีอยู่ครับ ดีดีดี
เอามาใส่น้ำตำลองมัน
แม่นแม่นแม่น ใส่ตรงกลางเลย ใส่สองแถวก็ได้ผมว่านะ
กลางเลย
แม่น
ไปตำหัวกล้วยแล้ว
กลับแล้วบ่ครับบัดนี้
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อครับ ขอบคุณครับ
สวัสดี สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ <laughs> ครับ ครับ เล็กๆ น้อยๆ ครับ เพื่อมีความคิดความอ่าน เมื่อกี้ก็ได้มาหาเพิ่นนะครับ ก็เว้าเรื่องข่าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่า ปลูกก็ได้เด้อ เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ก็นี่แหละครับ ก็เป็นการเกิดว่าแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปนี้แหละครับ อาจจะมีอยู่ที่ 2 งานนะครับ คือแบบนี้ เฮ็ดจั่งใดดีเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดแบบเพิ่นนี่ก็ได้ครับ เฮ็ดเป็นร่อง เฮ็ดเป็นร่องแบบนี้ครับ แล้วก็ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยไว้ แล้วก็หน่อนี่เฮาก็คุมดีๆ ครับ ตัดออกให้มันจำนวนปริมาณ บ่ต้องให้มันออกหลายนะครับ ตรงกลางนี่ก็สามารถปลูกอย่างอื่นไปได้อีกนะครับ ก็เป็นรายได้ไปอีกหลายทางนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก็เป็นเรื่องของกล้วยนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ยามมื้อแลงก็ยุงหลายครับพี่น้อง กัดโปเพิ่นแล้ว ครับ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับพี่น้องครับ